สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมากินข้าวกับ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทูนะครับผักผักต้มผักสด นะ นี่น้ำพริกกะปิ นะแต่มะเขือพวงหมดไปละ รู้ไปไหน ที่ลอยหน้าน้ำพริกกะปิ มาข้าวหนึ่งจาน มากินกันดีกว่า มาท่านผู้ชม มากินข้าวกันดีกว่าอ่าน้ำพริกกะปิ รออยู่ น้ำพริกกะปิรออยู่ มานี่ น้ำพริกกะปิ นะ อืม นี่ แตงกวา ผักสด อืม อร่อย อืม อาหารเย็นมะเขือ อืม อืมมะเขืออ่อนหวานหวานเลย อืม อืม ผักบุ้งต้ม เสียดาย น้ำพริกกะปิมะเขือพวงมันน้อยไปหน่อย อืมอืม อืม มะเขือเปราะอ่อนๆหวานๆเลย ลองน้ำพริกดิน้ำพริกปลาทู อืม อืม น้ำพริกปลาทูก็อร่อย วันนี้เช้าวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ฝนตกแต่เช้า ตกแต่เช้ามืด แล้วก็คึมคึม เดี๋ยวจะตกหรือเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ตกมันก็ยังยังไง ขมุกขมัว จะไปไหนมาไหนก็กลัวฝนตก มะตูมแขก จริงผักมะตูมแขกมันกินกับลาบ แล้วกินกับน้ำพริก กินกับลาบอร่อย ลองกินน้ำพริกดู จะอร่อยไหม อืมคำใหญ่ อืม อืม ก็ ก็ใช้ได้ โอเค อร่อยอยู่ ไม่ต้องไม่มีเนื้อสัตว์เลยฮะ น้ำพริกกระเปียกน้ำพริกกระทู ไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ อ่านั่งเดิมกินอ่ะโอ้โหเป็นเด็กๆแล้วตอนนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมฮะ คำใหญ่ๆ น้ำพริกข้าวอร่อยจริง น้ำพริกปลาทูปลาร้านะ อร่อย น้ำพริกกะปิ เนื้อ ผักบุ้งต้ม <coughs> มี แคนาด้วย แคป่า สด อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว กินอาหารบ้านๆทุ่งทุ่งทุ่ง อร่อย เนี่ยน้ำพริกนี่ เป็นทัวอร่อย เนี่ยข้าวจานหนึ่งคงไม่อยู่หรอกต้องมีอีกจาน <laughs> มีจานที่สอง อือหือ อือหือ แตงกวา น้ำพริกกะปิ อือหือ อืม น้ำพริกกะปิอร่อย อืม อืม กินน้ำพริกดูดิ ผัก มะตูมแขกเนี่ย น้ำพริกอร่อยอย่างอือหือ อืม อืม อืมอืม อืม หมด หมดหมดข้าว รอบเดียว จะบอกน้ำคำ อร่อยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย แค่นี้ ก็กินข้าวอร่อยแล้ว ไม่ต้องมีมูดไปไก่ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ